ไก่ทอดแห่งรัก
โชคดีนะครับ
ฝีมือแม่
กับไก่ ไก่ทอดแห่งรักของคุณแม่
ตั้งแต่ได้หม้อใหม่มาเนี่ยไม่ค่อยเห่อทำอาหารให้ลูกทานเลยนะ แม่ต้องที ไก่ทอดปีกไก่บนค่ะ มีคนนั่งรอแล้ว ตอนนี้นั่งรอหิวแล้ว กำลังขึ้นจานให้พี่ธีค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง หน้าตาโอเคไหม คิดว่าพี่ธีเขาจะทานหมดไหมคะทุกคน หมดไม่หมดงานนี้ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะ เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆ
ขอบคุณครับ ขอให้อร่อยนะครับ โชคดีนะครับ กับไก่ ไก่ทอดแห่งรักของคุณแม่ พี่ดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
อิ่มละ สังเกตจาน ต่อด้วยนมเปรี้ยวค่ะทุกคน ฝีมือแม่อร่อยที่สุดค่ะ ไปละ